รู้สึกเหมือนร่างกายหนักอึ้งเหนื่อยล้าไปหมดจนแทบลืมตาไม่ไหวแล้ว นิดเดียว อีกแค่นิดเดียว ขอพักสายตาหน่อยเถอะ เดี๋ยวเสียงประกาศดังขึ้นเราคงจะตื่นแน่ อ๋อจะหลับเหรอ เออ หลับระหว่างทางนี่ก็ตื่นผิดที่หรอก สถานีไซฮาเตะ ให้เสียงภาษาไทยโดย SONSNAK สตูดิโอ What? เอ๊ะ นี่เราหลับเกินสถานีอย่างนั้นเหรอ เออถูกต้องครับพี่ น่าจะเกิน ในรถไฟเงียบสนิท ถึงสถานีปลายทางแล้วสินะ อ๋อ รถมันจอดนิ่ง ๆ เลย สวยแล้วสิ พรุ่งนี้ต้องรีบไปทำงานแท้ ๆ เลย ช่วยไม่ได้งะงั้นนั่งแท็กซี่กลับละกัน เฮ้ยเพลีย